สวัสดีค่ะพบกับรายการฮั่วเซ่งเฮง Morning News เช้าวันพุธที่ 8 พฤศจิกายนราคาทองคำสปอตยังคงปรับตัวลงต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 ทำจุดต่ำสุดในรอบ 2 สัปดาห์ ปิดตลาดเมื่อคืน 1,969 ดอลลาร์ ลดลง 8 ดอลลาร์ค่ะ ทองคำถูกกดดันจากเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่เจ้าหน้าที่เฟดหลายท่านสนับสนุนให้เฟดเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยต่อไป ผู้ว่าการเฟดสองท่านวอลเลอร์โบแมนเห็นตรงกันเลยว่า GDP สหรัฐไตรมาส 3 ขยายตัวแข็งแกร่งมาก ขยายตัว 4.9% ดังนั้นก็เปิดทางให้เฟดอาจต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อไป ส่วนประธานเฟดสาขามินนีอาโปลิสให้สัมภาษณ์กับ2สื่อ ให้สัมภาษณ์กับบลูมเบิร์กว่าตอนนี้เฟดก็ยังไม่ได้คุยกันเกี่ยวกับการลดอัตราดอกเบี้ยนะคะท่านให้ความเห็นเหมือนประธานเฟดสัปดาห์ที่แล้วเลย แล้วก็มีให้สัมภาษณ์กับ Fox News ด้วย บอกว่าตอนนี้เฟดอาจจะต้องใช้ความพยายามมากขึ้นในการที่จะ ลดหรือควบคุมเงินเฟ้อให้สู่เป้าหมาย 2% ให้ได้ ตรงนี้ตลาดตีความนะคะว่าเป็นการส่งสัญญาณว่าเฟดอาจต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อไปเพื่อควบคุมเงินเฟ้อ ส่วนกองทุน SPDR Gold Trust นิ่งๆเมื่อวานถือครองทองเท่าเดิมค่ะ คืนนี้ติดตามการแถลงของประธานเฟดนะคะซึ่งก็เป็นการประชุมครบรอบ100 ปีของการก่อตั้ง แผนกสถิติและก็วิจัยของเฟดนะคะท่านก็อาจจะไม่ไปพูดถึงเรื่องแนวโน้มดอกเบี้ยก็ได้ที่สำคัญน่าจะเป็นงานเสวนาพรุ่งนี้ที่จัดโดย IMF มากกว่านะคะซึ่งหัวข้อ เสวนานะคะก็จะเป็นเรื่องความท้าทายของนโยบายการเงินในเศรษฐกิจโลกนะคะ คงต้องพูดเรื่องดอกเบี้ยแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นติดตามวันพรุ่งนี้น่าจะสำคัญกว่า สำหรับแนวโน้มราคาทองคำคาดว่าปรับตัวลงต่อนะคะเทคนิคดูยังไม่ดีเท่าไหร่นะคะมีโอกาสลงต่อ ส่วนพื้นฐานเองการที่ตลาดกลับมากังวลเรื่องเฟดขึ้นดอกเบี้ยต่อไปเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยที่กดดัน ราคาทองคำได้ ทองคำมีแนวรับสำคัญ 1,953 ดอลลาร์นะคะคือถ้าหลุดนะน่าจะมีแรงเทขายออกมา ระยะสั้นให้แนวรับ 1,960 แล้วก็ 1,953 ดอลลาร์ ส่วนแนวต้าน 1,970 ดอลลาร์ แล้วก็ 1,980 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน4ครั้งขายออกช่วงเย็น 33,150 บาทลดลง250 บาทค่ะ แนวรับ 33,000 ถ้วนแล้วก็ 32,950 บาท แนวต้าน 33,100 บาทแล้วก็ 33,200 บาทค่ะ คำแนะนำการลงทุนนะคะมีอยู่ก็แนะนำว่าถ้ามีการดีดตัวขึ้นไปนะคะขายออกไปก่อนดีกว่า ประเด็นเรื่องเงินบาทตอนนี้ก็อาจจะกลับมาแข็งค่าขึ้นอีกกดดันราคาทองแท่งในประเทศด้วย ส่วนลงทุน โกลด์ฟิวเจอร์ แนะนำเปิดฝั่งขายที่ 1,980 ดอลลาร์ Cut Loss 1,990 ดอลลาร์ค่ะ Gold Line Future เปิดฝั่งขาย 2,000 ดอลลาร์ Cut Loss 2,010 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานกับทิศทางอ่อนค่าลง 9 สตางค์นะคะอยู่ 35 บาท 53 สตางค์ คงเป็นผลจากเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นนะคะวันนี้ประเมินนะคะเงินบาทอาจจะเคลื่อนไหวในกรอบประมาณ 35 บาท 30 สตางค์ถึง 35 บาท 70 สตางค์นะคะลงทุน USD Future Trading ตามกรอบ 35 บาท 10 สตางค์ถึง 35 บาท 50 สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะสวัสดีค่ะ